โยเดวัสซาบดีวัยรุ่นเมกาบดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม RIOTFALL Beta นะท่านผู้ชมนะโคตรตรึงนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าแมป RIOTFALL ที่อัปเดตมาใหม่นะครับอัปเดตชุดใหญ่เลยนะภาคเก่ามันจะชื่อคำว่า RIOTFALL Legacy นะบน Roblox นะอันนี้คือเกม Roblox นะคนดูนะ Roblox FPS นะครับเป็นแนวแบบคล้ายๆกับเจ้าตัว Call of Duty เลยนะท่านผู้ชมนะ ไงก็ไปโหลดมาไปลองเล่นกันได้นะครับลิงก์แมปอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะสนุกอยู่นะคนดูมาเราจะมาเล่นนะครับวันนี้เราเอา snipe มานะครับ snipe โนตึงเรา เอาวะเพื่อนเราแม่งตึงจัดเลย ไปดิไปดิเฮ้ยระเบิดใครวะ อ้าว <laughs> เพื่อนเรา snipe แม่ง snipe ตึงนี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนโอเค มันเป็นมุมซุ่มนะนี่ เฮ้ย โดน snipe ยิงด้านหลัง ได้ไอ้น้องได้ เคลี้ยงระเบิดไปก่อน โคตรโหดโคตรอันตราย เคลี้ยงไปเลย เอาวะ มันยิงกันตรงไหนวะ เพื่อนเราเอง คนมันน้อยจังว่า3 คนเองเหรอ มันต้องวิ่งหากันอยู่นะเนี่ยผมว่า นี่ล่วง โคตรตึงโคตรตึงสไนโนตึงว่ะ ไอ้นั่นแม่งเด่นสไนทองนะ สกินทอง มาดิมาดิ ผมหาตัวมันอยู่นะคนดูนะ เฮ้ยมันอยู่ด้านนี้ อยู่ไหนกันหมด เอาวะเอาวะเอาวะ มันวิ่งหากันอยู่นะมันคนมันเล่นยังไม่เยอะนะครับ ร่วง มีโคกสไนโนตึงนะน้องอย่ามาเทียบกับพี่ แต่ก่อนพี่คือร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นักแข่งนะ แต่ก่อนพี่เล่น SF นี่นักแข่งเลยแหละ เฮ้ยมันยิงฝั่งนู้น ลิงก่อนเลยลิงก่อนเลย ล่วง โหดโหด นี่อย่าเล่นกับพี่เด้อบอกก่อนเด้อสไนนี่เทียบชั้นพี่ยากนะคนดูนะ พี่เอาสไนเดินนะคนอื่นเขาปืนกลเดิน สวยเพื่อนระบุไปละ เอาดิ เฮ้ยเอาโหเอาแล้วมันยืนเล็งทำไมตรงนั้นน่ะ กูงงทำไมมึงไม่ยิง <laughs> ไอ้บ้า เอาวะเอาวะมันโฉบเป็นนะฝั่งนู้นมันโฉบเป็น เราสามารถกดบูทวิ่งได้นะกดชิป2ครั้งนะพร้อมกัน มันจะเหมือนแบบเราเล่น Call of Duty นะคนดูนะ ล่วง อันไหนโนตึง อันไหนมันตรงที่นัดเดียวมันแตกไงนะคนดู นี่ล่วง อย่านะอย่านะ แต่ยิงผมไม่ตายภายในแบบนัดเดียวเหมือนกันนี่ นัดต่อไปเป็นลายของเอง ล่วง โคตรโหด <laughs> โคตรมันโคตรมันโคตรตรึง นักปราบผู้เล่นในตำนานนะคนดูนะ เว้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยนั่นไง เอาดิมันกระโดดมันโดดมันโดดมันโดดลบ เอาดิ เฮ้ย นี่ดิครับ อย่า ยังไม่ธรรมดานะน้องพี่บอกก่อน โหลดศูนย์ก่อน มาดิ โอ้ย เป้ามันใส่ผมโดนสวนเมื่อกี้นี้ เอาว่ะเอาว่ะแต่เมื่อกี้นี้เราก็บู๊มากแล้วคนดู สไนกวาดไปเจ็ดน่ะ ตึงขนาดไหนล่ะเฮ้ย ล่วง โอ้ย ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ พอได้เสียอยู่คนดู เอาว่ะเอาว่ะ ระเบิดระเบิดฝั่งนี้ อุ้ยแม่ เดี๋ยวเอาปืนกลมาเด้ออย่างเงี้ยเด้อคนดู ก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่นะครับพอดีพี่ก็ตึงจัดอยู่ เดี๋ยวไปขึ้นซุ่มดูด้านบนก่อน โอ้ยกำลังจะยิงเลย <laughs> กำลังจะยิงเลยเมื่อกี้นี่ เอาว่ะเอาว่ะโหดอยู่โหดอยู่ ก็ตึงอยู่นะน้องน่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะสไนเราโอ้ยสไนเราเริ่ม up rank แล้วนะคนดูนะ อันนี้มันน้อยเกินไปอ่ะ next match ให้ผมอยากออกว่ะคนดูมันน้อยเกินไปอ่ะ pick match ใหม่ดิ เพื่อแบบเจอยิงกันนัวๆนะโอเคอยู่อย่างเงี้ยผม มันสาดไม่มัน เอาอะเอ้ย ห้องเดิมหรือเปล่า <laughs> ห้องเดิมหรือเปล่าถามก่อน เฮ้ยแต่คนเยอะอยู่นะคนเยอะเยอะอยู่รอบนี้ นี่เติมซื้อปืนก็ได้นะเนี่ย มาแล้วว่า map start แล้วโอเค let's go boy โคตรตรึงโคตรตรึง มาจ้า โอ้มันอัปเดตใหม่รอบนี้สนุกอยู่นะคนดูผมบอกเลย ฟังละโอ้โห2-3เลยเหรอ จะมีคนอื่นเข้ามาเสริมไหมเนี่ย เฮ้ยมาละ เอาว่ะ โผล่มาไหมมุมนี้ มุมนี้ผมเล็งได้ยิงได้อยู่ ตกใจตกใจเพื่อน นี่ โอ้ อย่าโหลดเอาก่อนนะอย่างเงี้ย คนดูเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน loadout นะครับ เอ๊ะกดพิษ นี่ต้องอันนี้ select loadout นี่นี่นี่โอเค ต้องตายก่อนนะมันถึงจะเปลี่ยนได้ ไอ้เมาส์ตรงนี้ไม่หายซะด้วยนะนี่ แป๊บนึงคนดู เออหายละ มาว่ามาว่าสไนตัวตึงมาละเด้อ โอ้ไม่ตายปะโถเอ้ยมารอบนี้ ปืนกลแล้ว ยิงใครไม่ค่อยตายว่ะ อุ้ย มุมนี้เลยไหม 6-6นะคนดู แยกกันหน่อย ไปไหนกันหมด อุ้ย ด้านหลังด้านหลังคนดูมาแล้ว เอาดิครับเฮ้ยจริงอ่ะ มันโหดกว่า <laughs> ทำไมพี่เริ่มไก่แล้วนะคนดูนะตอนนี้ จริงดิ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้ย มีไหม ได้อยู่ได้อยู่คนดูนี่ผมต้องตั้งใจเล่นนะ แตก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  สวยสวยสวยโคตรึง เดอะแบกเลยหรือเปล่า เดอะแบกแห่งยุคคนดูแอสซิสได้อยู่ มันยิงกันตรงนี้แม่งนัวกันยังวะ อุ้ยหลังหลังมา กลัวมันเล่นกระโดดกบนี่แหละ อ้อมหลังเลยดิ อยู่ไหนกันหมดครับ น้องๆ ทำไมเราวิ่งเราไม่เจอใครเลยนี่ สวยสวย อุ้ยไม่ตาย สวยสวย เราได้มุมดีกว่าโอ้ยข้างๆ เราได้มุมดีกว่านี่เมื่อกี้นี่คนดู ตอนที่ผมไปหลบอยู่ถังหลังถังขยะ เปลี่ยงระเบิดไปก่อนเลย สวย assist ได้อยู่ มีอีกตัวนั้นน่ะ อุ้ยไม่แต่โอ้โหดีนะมีเพื่อนเราช่วยยิงอยู่ เกือบ เอาวะ สวยสวย เอาวะเอาวะโคตรเดือดโคตรเดือด โอ้ยมันอยู่มุม ไอ้ข้างหลังไอ้ข้างๆก็ยิงผมอยู่นะเมื่อกี้นี้ เดือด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 คนดู เปลี่ยนระเบิดไปสองชั้น สวยสวยสวย อีกไหมมีไหม สวยสวยสวยยิงได้คืนอยู่ยิงคืนอยู่ ระวังหลังให้อยู่เพื่อน เอาว่ะเอาว่ะ มีมุมหากินแล้วอยู่นี่คนดู มุมหากินมุมหากิน สวยสวย เอาว่ะทีมเราเริ่มนำแล้ว มุมนี้เลยนี่เยอะเลย อย่างวันนั้นระเบิด เอาว่ะเอาว่ะมีคนแจกมีคนแจก อุ้ยระเบิดใคร อย่าเพื่อน เอาว่ะ อุ้ยยังไม่ตาย ผมเลยปล่อยเมาส์เมื่อกี้นี่ยิงไม่ตายโอ้ <laughs> ใครมาเล่นระเบิดสูตร อันนี้เราต้องวิ่งนำมันนะท่านผู้ชมนะถึงจะแบบมีโอกาสชนะ หมอบก่อนเลย เอาวะ ระเบิดสูตรระเบิดสูตรโคตรตึง สวยสวยสวย โอ้ยทีมเราได้เปรียบแล้วคนดูนะทีมเรามาขึ้นนำแล้ว อุ้ย สวยสวยสวย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับสำหรับ RIOTFALL Beta นะคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับไปเข้า map ได้นะลิงก์ map อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอนี้ต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย